ล่าสุดคุณวิมล ไทรนิ่มนวลนะคะนักเขียนรางวัลซีไลฟ์โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญของนักการเมืองนี่แหละค่ะเจ็บแสบแม้ว่าจะไม่มีคำหยาบแต่ว่าเจ็บแสบคุณวิมล ไทรนิ่มนวลโพสต์ว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวดูกันไปพร้อมๆกันคุณวิมลเนี่ยบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้หนักหัวพลเมืองมันหนักหัวเฉพาะนักการเมืองที่โกงชาติขายชาติล้มเจ้าแล้วก็พวกกระเรวกระราดที่ฆ่านักการเมืองรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติแต่มันอาจจะเป็นโทษกับนักการเมืองเขาจึงต้องการแก้หรือว่าร่างใหม่ไม่ว่าจะใช้เวลาและงบประมาณมหาศาลแค่ไหนเพราะเขาไม่เคยสนว่าประชาชนกำลังลำบากทุกหย่อมย่านี่เป็นหนึ่งในเสียงสะท้อนนะคะติดแฮชแท็กกบเลือกนายแล้วพูดถึงคุณวิมล ไทรนิ่มนวลเนี่ยก็ยังโพสต์ข้อความอีกโพสต์หนึ่งเป็นโพสต์ที่พาดพิงแล้วก็เหมือนวิเคราะห์ไปถึงด้อมส้มนะคะที่อวยคุณธนาธรคุณพิธาหรือว่าคุณณัฐพงศ์คุณวิมลบอกว่า3คนนี้เนี่ยมัดรวมกันมาก็ยังไม่ได้มีคุณสมบัติหรือว่าศักยภาพเพียงพอที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นความรู้ที่คุณรู้จริงหรือเปล่าคุณประดิษฐ์ถ้อยคำหรือเปล่าหรือว่าเป็นวาทกรรมแน่ๆโดยเอาเหตุผลประกอบมาทั้งหมด4ข้อประการแรกสิ่งที่พิสูจน์ก็คือพวกเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในอาชีพของตนเองอย่างชัดเจนบางคนทำธุรกิจตัวเองแล้วเจ๊งด้วยคงจะทราบกันดีนะคะบางคนไม่เคยบริหารธุรกิจของครอบครัวเพราะก็ไม่ได้มีความสามารถ 2. ทัศนคติอันนี้สำคัญนะคะบางคนเนี่ยมีทัศนคติที่มองสังคมเป็นลบเพราะขังตนเองไว้ในคอกแห่งความเชื่อที่เป็นลบจึงมาโทษนะคะ ตัวเองประเทศชาติมาโทษอะไรก็ไม่รู้ข้อ 3 ไม่มีประสบการณ์บริหารราชการแผ่นดินไม่เคยทำงานมาก่อนไม่มีความรู้แบบองค์รวมมองไม่เห็นความเชื่อมโยงของวัฒนธรรมกับเศรษฐกิจและการเมืองในสังคมและสุดท้ายการมุ่งแต่จะทำลายสถาบันเป็นเป้าหมายหลักความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็แทบจะไม่สนใจสนใจก็ได้คำพูดท่าทีเพื่ออะไรอยากได้คะแนนเสียงเพราะฉะนั้นพวกคุณก็คงมองไม่เห็นปัญหาของประชาชนที่เกิดจากหลากหลายเหตุผลมุ่งมั่นแต่จะใช้นโยบายประชานิยมรวมถึงรัฐสวัสดิการที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ในเมื่อไม่มีความรู้จริงมีแต่ความรู้ตามข้อมูลตามตำราซึ่งส่วนมากมันเป็นความรู้เทียม บางก็ตกยุคมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นคือมีการประดิษฐ์วาทกรรมสร้างวาทะเท่ๆหวังจะให้โดนใจผู้คนซึ่งมันไม่ได้บอกว่าอันเนี้ยคุณเก่งพอที่จะบริหารประเทศได้ปัญหาของประเทศไม่ใช่ร้านหรูที่พวกคุณหนูจะเช็คอินมาอวดกันนะคะติดแฮชแท็กตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
นะนี่คือสิ่งที่ นักวิชาการหรือว่าหลายคนมองว่าการพยายามของนักการเมืองของพรรคการเมืองหลายๆพรรคเองเนี่ยไม่ได้มีการสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่
นะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อตัวเอง
ตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็กำลังเดือดร้อนแต่นักการเมืองก็กระเฮี้ยนกระหือที่จะแก้รัฐธรรมนูญคือมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมรัฐบาลแพทองธารเข้ามาทำงานไม่ทันไร
ใช่
จะแก้รัฐธรรมนูญแล้วการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการแก้รายมาตราแต่ว่าปมที่คุณจะไปแก้เนี่ยคือคุณจะไปตีกรอบคำว่าจริยธรรมซึ่งเป็นปมที่ทำให้คุณเศรษฐาพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีแล้วก็สิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
มันกว้างเกินไปแล้วก็อ้างว่าอย่างเช่นล่าสุดคุณแพทองธารทำ mini heart
ค่ะ
ครับ
เนี่ยก็ไปร้องปมจริยธรรม
อ่า
มันตีกรอบมันกว้างเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเพื่อปิดช่องว่างเหล่านี้เดี๋ยวเราจะแก้รัฐธรรมนูญเสียงก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าเพราะคนที่จะแก้คือนักการเมืองประโยชน์ที่ได้มันก็จะตกแก่นักการเมืองปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ค่ะอาจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลซึ่งจะว่าไปก็คือคนที่ออกมาโยนหินถามทางเรื่องนี้นะคะ
ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกหมวกอีกใบก็คือมือกฎหมายของรัฐบาลเป็นมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยด้วยวันนี้นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์คุณชูศักดิ์เกี่ยวกับสาระสำคัญในการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราฉบับของพรรคเพื่อไทยซึ่งเราเห็นหน้าตาของร่างกันแล้วเนี่ยนะคะก็มีอยู่6ประเด็นซึ่งสาระสำคัญก็คือไปตีกรอบคำว่าจริยธรรมให้มันเข้มข้นมากขึ้นคุณสมบัติของคนที่จะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีคุณสมบัติของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระการจะให้ใครพ้นจากสมาชิกภาพต้องใช้เสียงข้างมากเอ๊ะมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองหรือเปล่าแล้วประเด็นจริยธรรมเนี่ยท่านจะตีความอย่างไรแล้วยังไงคือต้องให้คดีไปถึงศาลฎีกาเท่านั้นโห มันลดความเข้มข้นลงหรือเปล่าอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของมาตรฐานจริยธรรมนะคะคือเราก็ยังไม่ได้มีจุดเริ่มต้นว่าจะนับตรงไหนเพียงแต่ว่าก็มีหลักการแนวคิดว่ามันควรจะเริ่มตั้งแต่ที่ศาลฎีการรับฟ้องให้เป็นคดีจริยธรรมหรือเปล่ามันจึงจะเข้าข่ายขัดต่อจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วก็ห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยกระบวนการจริยธรรมเนี่ยก็คือต้องมีการไปร้องกับปปช.แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่อยากจะกลั่นแกล้งกันแล้วไปร้องปปช.แล้วเรื่องอยู่ในปปช.แล้วผิดแล้วเนี่ยโอ้โหแบบนี้มันก็อาจจะไม่แฟร์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะเอาความเข้มข้นคือให้ศาลฎีการับเป็นคดีก่อนหรือถ้าเกิดว่ามันอยู่ในชั้นอื่นๆเนี่ยไม่เอาเอาเฉพาะคดีที่อยู่ในชั้นฎีกาแล้วเท่านั้นหรือไม่ถ้าไปร้องปปช.คุณก็ต้องรอให้ปปช.ชี้มูลก่อนนะไม่ใช่สมมติดิฉันไม่ชอบคุณสถาพร
ครับ
ค่ะ
เป็นนักการเมืองไปร้องปปช.เลยคดีอยู่ในชั้นปปช.เป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะ
ครับ
แบบนี้มันดูกว้างเกินไปไม่ได้ต้องให้ปปช.ชี้มูลหรือว่าให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยรับเป็นคดีก่อนมันจึงจะนับหนึ่งว่า บุคคลนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีนะคะคุณชูศักดิ์เนี่ยยังกล่าวถึงประเด็นการแก้มติศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็จะไปแก้ในปมที่ว่าถ้าคุณจะพิจารณาให้ใครพ้นจากสมาชิกภาพการเป็นรัฐมนตรีต้องใช้เสียงข้างมาก2ใน3ยกตัวอย่างเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมี9ท่าน2ใน3คือต้อง6ต่อ3 7ต่อ1
ครับ
7-2 8-1 หรือ 9-0 อย่างกรณีคุณเศรษฐา 5-4 เนี่ยไม่ได้นะมันต้องเป็นเสียงข้างมาก2ใน3หลักคิดคืออะไรคุณชูศักดิ์อธิบายแบบนี้นะคะว่าหลักคิดก็คือเราต้องการที่จะใช้ความเข้มข้นคือคุณจะเอาใครสักคนหนึ่งให้หลุดจากเก้าอี้ความเป็นรัฐมนตรีหรือหลุดจากความเป็นสสเนี่ยมันต้องใช้เสียงข้างมากพอสมควรนะจึงจะเอาคนคนนั้นออกจากการเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นสสได้คือมันต้องมีพยานหลักฐานมากพอสมควรถือว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการยุบพรรคนะคะเอาเฉพาะถ้ามีการยื่นพิจารณาความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่หรือว่าความเป็นสสสิ้นสุดลงหรือไม่ควรจะต้องใช้เสียงข้างมากอย่างน้อย2ใน3คือหลายปมที่จะแก้แล้วสังคมก็ตั้งคำถามกลับหมดเลยรวมไปถึงงบประมาณที่ใช้คุณไปแก้คุณสมบัติต้องทำประชามติใช้เงินพันล้านหมื่นล้านเอาไปช่วยน้ำท่วมดีกว่าไหมนักข่าวถามว่าอ้าวแล้วที่เคยเขียนเอาไว้ว่ารัฐมนตรีต้องติดคุกคุณจะไปแก้ใหม่ตัดทิ้งเพราะอะไรคุณชูศักดิ์บอกว่า อย่างกรณีศาลชั้นต้นเนี่ยนะคะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยมันควรจะต้องมีความชัดเจนเพื่อให้เกิดความชอบธรรมถ้าเกิดว่ามันไม่มีความชอบธรรมมันก็อาจจะไม่ได้เป็นธรรมกับคนที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งตรงนี้ทีนี้ไทม์ไลน์ล่ะตอนนี้เริ่มมีการเปิดร่างแก้ไข6ข้อของพรรคเพื่อไทยออกมาแล้วแล้วจะยื่นเข้าสภาได้วันไหนนะคะคุณชูศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัวเลขกลมๆที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือ25กันยายนก็คือสัปดาห์หน้า
ค่ะ
แต่นี่เป็นตุ๊กตานะไม่ใช่ว่าเดี๋ยว25จะยื่นปุ๊บเลยเป็นตุ๊กตาเฉยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งการพิจารณาเนี่ยก็น่าจะพิจารณา3วาระรวดเลยทีนี้ตามหลักการคร่าวๆก็คือ1คือมีสิทธิ์เสนอร่างปุ๊บรัฐสภาว่าไงถ้าโหวตเห็นชอบต้องมีเสียงสว1ใน3สสฝ่ายค้านอย่างน้อย 20% ซึ่งหลังจากที่สภาสมมติถ้าเห็นด้วยมันก็ต้องมีการทำประชามติตรงนี้กังวลไหมเรื่องของการทำประชามติจะทำประชามติได้ในช่วงไหนคุณชูศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวต้องรออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพิจารณาด้วย
ค่ะ
ทีนี้คนมองว่าแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกจะแก้แค่อำนาจศาลรัฐธรรมนูญทำไมคุณไม่ไปแตะปมเรื่องของอำนาจปปชอย่างที่พรรคประชาชนเขาเสนอมาเพราะว่านอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยก็มีพรรคประชาชนที่เสนอเข้ามาด้วยนะคะคุณชูศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปปชเราก็มีร่างแก้ไขพรบปปชเหมือนกันซึ่งก็มีการแก้ไขหลายเรื่องนะคะส่วนคำถามที่ว่าพรรคการเมืองดำเนินการเองแบบนี้เนี่ยนะคะมัน จะส่งผลกระทบประเด็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือไม่คือยืนยันว่าไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเสียงในสภาจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าการจะแก้กฎหมายต้องเป็นเสียงข้างมากในรัฐสภาสสเอาด้วยไหมสวเอาด้วยไหมคุณชูศักดิ์ก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันจริงๆเราไม่อยากจะมองว่าเสียงเพียงพอไหม แต่เราต้องยื่นให้เกิดความยุติธรรมในระบบ มองว่าทำแบบนี้เนี่ยน่าจะสบายใจมากกว่านะคะ ส่วนการทำประชามติกังวลหรือเปล่าว่าจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าไปแก้กฎหมายแล้วจาก Double Majority เสียงข้างมาก2ชั้นมาเป็นเสียงข้างมากชั้นเดียว คุณชูศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็คิดว่าเราจะเดินสายกลาง ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรมั้งในเรื่องการแก้รายมาตราแบบนี้
ค่ะ เนี่ยคืออาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยพูดถึงเรื่องของการยื่นนะคะร่างการแก้ไขกฎหมายธรรมนูญรายมาตราแล้วก็ชี้ชัดแล้วว่าเรื่องของคุณสมบัติจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการแก้อีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่บอกว่าอำนาจของปปช.นะพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็มีการแย้มนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการยื่นเรื่องของการแก้พรบ.ของปปช.ประเด็นสำคัญก็คืออำนาจในการสืบสวนสอบสวนของปปช.อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยเขามองแบบนี้ว่าถ้าเกิดมันมีคดีบางคดีแล้วส่งไปให้กับปปช.ปปช.บอกว่ามีมูลสั่งฟ้องไปถึงอัยการอัยการบอกไม่สั่งฟ้องแต่ที่สุดแล้วปลายทางเนี่ยปปช.ก็ยังคงสั่งฟ้องมีการดำเนินการเองแบบนี้อาจารย์ชูศักดิ์มองว่ามันอาจจะเป็นการคานอำนาจฉะนั้นต้องมีการแก้ไขถึงประเด็นเรื่องของอำนาจฟ้องของปปช.อีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะแล้วการยื่นการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่าครอบงำพรรคหรือว่าการยุบพรรคแบบนี้อาจจะทำให้การแก้ไขสมาชิกพรรคคนใดคนหนึ่งกลับมาเป็นสมาชิกได้ไหมยกตัวอย่างคือนายทักษิณชินวัตรอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าจริงๆการแก้ไขคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับใครนะไม่ได้หมายถึงใครเป็นพิเศษแต่ต้องการที่จะพูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองแล้วก็มองว่าควรที่จะมีการเปิดกว้างด้วยนะส่วนหลังจากนี้แล้วเนี่ยการทำประชามติจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะคะหรือว่าการที่นำเข้าสู่สภาในการยื่นแก้ไขกฎหมายธรรมนูญนั้นจะทำได้หรือไม่วันที่ 25 กันยายนนี้อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะนำเข้าได้ไหม